สันนน แก ไม่ค่อยสบายแกมัน ถูกแดดไม่ได้นะ อย่างตานี่มันปลูกได้หมดวัน
นั่นแหละตาพันอะ
แล้วมันดึงเตี้ยคนเดียวไม่ได้
ตาพันก็อย่างนี้แหละ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันน่าที่จะเอารถไปดันกองไว้ตรงนู้นให้
ไม่ถ้ามีไม้ยาวๆ6 เมตรไม่มีใช่ไหม
ฮะ
ไม้ยาว4 เมตร6 เมตร
นี่
เอาไม้วาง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  เลื่อนไม้เอา
ไม้6 เมตรมี
เอาไม้
4 เมตรมี
6 เมตร4 เมตรจะไม่ต้องดึงเชือก
มันจะไม่สวย
อ๋อ แถวนี้มันไม่มีคนรับจ้างเหรอตา
มี แต่มันก็หายากหน่อย
เหมือนหาคนงานยากจังอะ
เนี่ย6 เมตรอะ12 ศอกอะ
โอ้โหห่างมาก ปลูกได้กี่ต้นเนี่ย
เนี่ยแถวหน้าก็ได้แถว เนี่ยไปสุดนั่นแหละเป็นแถวน่ะ มันจะได้ตัดไม้ตัดอะไรอยู่อะมันเกะกะ
อ๋อค่ะได้
เนี่ยมันใช้ได้ไหม
ได้ค่ะอย่างนี้แหละค่ะ6
อย่างเนี้ย
เมตร
เนี่ยไปสี่ตาวัดแล้วนะวัดเทียบอยู่
ค่ะ ค่ะ6แล้วก็4 6 6
6 กับ 4
ค่ะ
เนี่ย
แล้วก็ฝั่งนี้ก็เว้นไว้
ไอตัวนี้
ให้รถมันวิ่งขึ้นไปได้
มัน6 เมตรเนี่ย
ค่ะค่ะ6 เมตรค่ะ
6 เมตรมาถึงนี้ จากหลักนะหลัก
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
แม่น้องเตอร์6 เมตร
ค่ะ ใช่ค่ะ 6 เมตรค่ะ
ทางนู้นออกจากทางนู้นมา
อ๋อโอเคใช่เลย
6 เมตร
ค่ะ
มันจะรถมันจะวิ่งบนได้ไง
ใช่ใช่ใช่อย่างนี้เลยค่ะ
ถูกไหมอย่างเงี้ย
ถูกค่ะ
ตรงไหมเปี้ย
ตรงค่ะ ไม่ต้องเป๊ะก็ได้ เอ๊ะอันนี้4 เมตรแล้วเหรอไม่อันนี้ยังไม่สี่
ตาตอกตาเป็นคนตอกไอ้ตรงเนี้ย
ฮะมัน2 เมตรเองอะ
อันนี้ไม่พอหรอกตาตอกตรงเนี้ย
ไม่แล้วอันเนี้ย
อันนี้ตาแกอยู่ต้นนี้ อันนี้มันครบแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้หลักมันไม่ใช่อยู่แล้ว ตัวนี้มันไม่ใช่อยู่แล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่เหรอคะ คือ
ตัวนี้ใช่เนี่ย
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่
อ๋อโอเคโอเค แน่นแถวแรกอะเป็นสักข้างในก็เป็นพยุงไปเลยค่ะเอาแถวเดียวก็ได้สักอะเว้นให้ไว้ให้หนูแถวนึง
แถวนี้เนาะแถวสุดเนี่ย
<laughs> แถวเป็นแนวไปนี่เลยแล้วก็ด้านนี้
เอาแถวอย่างนี้แถวตรงไปอย่างนี้เป็นสัก
ตรงไปแล้วก็ด้านนี้ด้วยข้างเนี้ย
ด้านนั้นด้วย
ใช่ แล้วก็แนวแบบเส้นทางเข้ามาให้มันเป็นแนวแบบรั้วสักอะไม้สักแบบสวยๆอะ
รั้วสักอ่ะ เป็นรั้วสักข้างนอกเป็นรั้วสัก
ใช่ค่ะ
ข้างในเป็นพยุง
ค่ะพยุง
ถูกไหม ถูกเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ทีนี้ปลูกพยุงเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูเอาสักมาเติมทีหลังยังไม่ปลูกตอนนี้
ตาว่าที่มันจะไม่พอปลูก
ไม่เป็นไรค่ะเอาเท่าที่มีได้ เดี๋ยวจะไถตรงนู้นเพิ่มใช่ไหม
ไถว่าจะไถไปงุ้นน่ะมันจะสวยดี
ก็ต้องไถ ค่ะเว้นที่ไว้ให้หนูสร้างบ้านตรงนั้นด้วย
เออ
เดี๋ยวหนูคุยกับตาพัน ร้อนก็ต้องพักก่อนค่ะ อันนี้ปลูกตอนฝนตกไหมรอฝนตกก่อนไหมค่อยปลูกอ่ะหรือยังไง
เนี่ยตา ก็ตาก็ว่าอย่างนั้นแหละเนี่ยมันเนี่ย4 เมตรนะเนี่ยตา
ต้องรอฝนตกอ่ะ
เออ ถ้าเราปักแนวไว้อย่างนี้
ค่ะ
ฝนตกมาแล้วถึงปลูกมันจะโอเคดีกว่ากันนะ
ใช่ใช่ใช่ รอฝนตก
อ่า
เดี๋ยวบอกตาพันก่อนอย่างนี้ไม่ได้แดดมัน
เนี่ยอย่างเงี้ยตาหมาย ไว้อย่างเงี้ยเนี่ย แล้วก็ขึงเทียบกับไม้ปักตรง
ค่ะ อ๋อ
นี่เป็นแถว
อ๋อโอเค
เนี่ยถูกแล้วเนี่ยผมตาว่าถูกแล้ว
ถูกแล้วค่ะ6 เมตรแต่เนี่ยเป็นแนวไปมันจะเป็นต้นสักแนวยาว
เออไปทางนี้นี่เป็นสักเลย
คือ ค่ะ เป็นแนวตามถนนไปเลยถ้ามันจะโค้งโค้งงองอนิดนึงไม่เป็นไร
เออใช้ได้ ไม่เป็นไร
ตามแนวถนนไปเลยค่ะโค้งนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าให้มันเป็นเรียงแนวไปโค้งนิดหน่อยไม่เป็นไรเป็นถนนธรรมชาติ
เออ เออ ถ้ามันก็กว้างอยาก เออเอาตรงนี้เป็นกว้างกว้างหน่อยก็ไม่เป็นไรขยายตรงนั้นได้
ค่ะค่ะ
ทางอ่ะ
เอาสักไม่เลี่ยงสักไปนี่เลยอะยาวไปถึงนู้นเลยอะ
เออเลี้ยงไปนี่ เป็นรั้วไม้สักไง
รัวไม่ซักเว้นไว้เนอะ
เออ เออถูกแล้วถ้าทำอย่างเงี้ยสวย
ทางบุญก็ซัก ลองนับให้น้อยเด้อกี่ต้นนะเดี๋ยวน้อยเอาห้ามา
เออ
เปล่าขี้เกานะได้พร้อมแล้ว
กันนั่นแหละได้บอกเอามาเกินเดี๋ยวมันบุกบอยนี้
เฮ้ย
สักนี้ พวกแค่3 เมตรครึ่ง7 ศอก ฟังนะ3
ตา
เมตรครึ่ง 7 ศอก
3 เมตร 50
เออ3 เมตร
3 เมตร50
เมตร เออ
ปกติก็ 3 เมตรก็ได้แค่6
เอา
ตัวก็พอ50ก็ต้องเอาออก ใหญ่
เนาะ
เออ ดูในป่าสักเนี่ยผมไปปลูกกันได้ทีนึงต้นก็กอดไม่หุ้มนุ่นเก็บติดกัน
เอาเหรอ
เนี่ยเที่ยวนี้ก็เนี่ย
อยากให้มันเป็นแนวมองเข้าไปให้รถเข้าไปได้ฮะ
เล็ก เที่ยวนี้ก็เป็นสักเลยนะ
เออเออสัก
เนี่ยสองข้างเลยเป็นห้อมนี้เป็นห้อมทาง
เออเออ เออนั่นแหละ
สวยสวยจังเลยล่ะใครก็มาอยากเห็นโอ้
นั่นแหละเอาอย่างนั้นแหละ เอออย่างนั้นแหละให้เป็นแนวสักอ่ะ
สวยแท้แล้ว
เออ
นี่เป็นทางทีนะ
เป็นถนนเป็นทางเข้าไปเป็นแนวสักเป็น
ไอ้แถว
เนี่ย
ล่มทางเข้ามาเลย
ทางนี้ก็สัก
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ทางพ้นก็เป็นสัก
นั่นก็ไปสักไปพุทธ
พอเห็นดีพอจักได้ยังไงเนี่ยพอจักได้สักสักเนี่ย
แมน ก็นั่นแหละ ก็ต้องถึงมาบอกเนี่ยนะยัน
พออีเอา ปุกต่ำเด่นห้อยเพลงไหมเป็นเที่ยวสวยจัง เสียเหอะ โอ้ย
จะไปให้ถึงแดนเขานะ
ตรงริมรั้วไม่ต้องปลูกพอ
บ่อยถึงแต่เขาก็ขายได้ไหม
เออเขาขายได้
ปลูกริมฝั่งนี้ก่อนฝั่งนู้นเดี๋ยวค่อยปลูกทีหลังเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาไว้เป็นขั้นตอน
ฝั่งพูนเพื่อนน้อยอีปลูกไม้นี้ปลูกอะไรไว้เป็น
เนี่ย เนี่ย เล็ก
เพื่อนน้อยปลูกมอนไปกิน
เนี่ยพอเอานี่เป็นเที่ยวสักไปนะ
เออซัก
เออ
ไปนี่
เออ
จากสองข้างคู่
แล้วก็แถวนี้ก็สักรถวิ่งพากลางให้เลยมันนะ
แมนซัก
มานี่เย็นซิบเลยนะ
เป็นรั้วซัก
แมน
รถมานี่บ่มีการที่ทุกแดดเลย
ซักมันใบใหญ่มันอีเย็น
เออมันเย็น
แล้วคนยักเที่ยวก็มาเที่ยวดูได้
ทางนู้นก็เป็นซักไปเงินเป็นซัก
อืม
สระน้ำนี่เอาให้ดีๆให้มันลื่น
ถูกแล้วตาก็ว่าตาทำถูกแล้วนั่น
นั่นแหละนั่นแหละ
6 เมตร ไปทาง
รอฝนลงแล้วค่อยปลูกเด้อพอ ฝนบ่ลงอย่าฟ้าวปลูกเสียบ่งั้นตาย
ตาย
ตาย
แดดแห้งจัง
เสียตานี้
ดูแม่นะ ไถไปซื้อเข้านะ
มันเข้าอะ
ถ้าไถก็ลองเก็บไว้นี่มันอีซับน้ำมาเดียว มันอีเข้าลึกน้ำมาเขาจักบ่ถ้าบ่ไถนี่มันอีไหลนี่หมด
ปล่อยฝนลงมาก่อน
แล้ว
รอฝนลงปุ๊บรีบปลูกเลย
พอบางเงินอยู่นะต้นไม้เที่ยวนี้ทำไมไปโตไวใหญ่ไวจัง
โอ้
มันผิดสังเกตวะ
อ๋อถ้าต้นไม้มันคุมดินปุ๊บน้ำมันบ่ระเหย
มันบ่ระเหย
ดินมันชื้นตลอด
เกี่ยวกับดินเนี่ยมันทำให้ต้นไม้ใหญ่ไววะ
ใหญ่ไว
ถ้า
ใหญ่ไวจัง
ใหญ่ไวนั้นได้ขึ้นได้จักเม็ดนึงนะ3 ปีนี่มาดูเลย
ตัวนี้ก็มีประโยชน์เดี๋ยวตาเนี่ย
เอา
มันเป็นมากแล้วหัวกิน
แนวสักเอาแค่3 เมตรครึ่งติ
เออ3 เมตร
เอา3 เมตรพอ
3 เมตรพอดี
บ่น้อยไปติ
บ่พอดี
สักบ่ต้องปลูกห่างติ
บ่ปลูกห่างเลย
เสียเหอะ
สักมันต้นน้อยติ
พอดีนะ
มันตัดไวติหรือไง
มันใหญ่ไวแต่มัน
อ๋ อรถมันนี่มันอีพอดีเป็นโฮมไปเลยนะคนมาเที่ยวน่าเที่ยวเลยแล้วมันเนี่ยถ้าทางพี่กษักนะพี่กษัก
นั่นถึงบอกว่าอีหมาให้เป็นสักเป็นแนวสักเข้าไปให้มันร่มรื่นไปเลยสวยจังทีนะ
บอลนี้
เม็ด3 เมตรพอดี
ตัวนี้ปลูกบานนะต้นแดงอยู่นะตรงนั้นมันสูงนะปลูกตรงนั้นบานนะปล่อยบอกนะทางมาแวะเข้าหันตรงนั้นพอดีทางบนพี่บอกให้มาทำเพราะน้ำอยู่นี่
เนี่ย
สกปรกลงไปน้ำพอดี
ไปนี่ต้นนึงเนี่ยสักเนี่ยมันอีต้นถ้าทีเท่าไหร่ต้นตรง
ค่ะ
เสียเหอะ
ตรง
เนี่ยทำสักซองเหนียวแล้วโอ้ช่วยจัง
ดูไหมตรงปราสาทไอ้นนเตาคอยนั่นที่บ่ทีอะไอ้ตรงหัวสะพานด่านเขียวนั่นนะต้นบักใหญ่อะเขารักจังอ่ะ
ไม่ให้เข้ามาโอ้ชอบจังนี่ธรรมชาตินี่
ใครบ่ชอบที่แถวนี้ก็หมดแล้ว
นะธรรมชาตินี่ดีจังเลยนี่นะ
สุดยอด
โอเคตามนี้เลยรอฝนลงแล้วค่อยปลูกเดี๋ยวพอฝนลงปุ๊บ
แม่เล็กตั้งแต่พอมาซื้อใหม่ๆไม้เหลืองนะต้นนี้น้อยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ใหญ่จังนะรู้ไหมมันใหญ่สูงโอ้โหก่อนต้นบ่ใหญ่พอมาครั้งแรกนะต้นใหญ่อะเราพอจงไว้เนี่ย
ตาทำไปตาก็คิดเอ๊ะถูกยังหลานกูบอกบ่เนาะ
ถูกถูกถูก
เออถูก
เรียงไปนี่เป็นแนวสักแล้วมันสวยร่มรื่นใบมันใหญ่มันเป็นร่มมันสวย เดินมาก็เย็นสบาย
เนี่ยปลูกไปเล็บไปนี่เลย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ดีจัง
ที่น้อยแนวใดนะถึงตรงใดนะ
เดี๋ยวพออีกตักแดดเองอ่ะบ่ต้องอันนี้อ่ะพอคุยกับตะกบแล้ว
เดี๋ยวจะเอาถุงยางมาใต้ไม้สูงๆไปอยู่พุ่นหลักหนึ่งอยู่กลางนี่หลักหนึ่งคนหนึ่งอยู่พุ่น
ดู ตรงไปพุ่นลิบ
เอาให้มันตรงกันแล้วมาตรงอีกขยับไอ้คนอยู่ทางพุ่นมัน
แนวถนนข้างๆนี่ถ้ามันอีงอโค้งน้อยนึงก็บ่เป็นไรเป็นแนวถนนบ่เป็นไรบ่ต้องเป๊ะทุกอย่างนะตรงเนี้ยอ่ะเอา บ่ต้องไปแบบเป๊ะ ต้องแบบตรงเป๊ะเงี้ย ตามแนวถนนได้เลยพอ เพราะให้มันดูสวยงาม ตามธรรมชาตินะ คล้ายๆ ถนนนะ
เดี๋ยวตาอีดึงให้เป๊ะเลยต้นสักนะ เมี้ยเลยละ ตรงปิ๊
3 เมตรติ
3 เมตร
3 เมตร 6 ศอกพอดี
แล้วก็เว้นช่วงไว้จัก 6 เมตร ให้จักช่องได้ไว้ขับรถเข้าไป
เออ
อย่า 3 เมตร
ละไว้
หรือว่าบ่ต้องเอา บ่ต้องติ
นี่ก็บ่แม่นเอา 12 ศอกนี่เถอะนะ
12 ศอก แต่จ่งช่วงไว้หาปลูกสักมันถี่ไง
อ๋อ
เออ ก็ปลูกสักมันถี่
เข้าใจ เข้าใจ
ตาว่าเข้าใจ
ตรงสักมันถี่ไงนะ ก็เลยแบบ เอ๊ะ
เออ จ่งช่วงไว้อีก
มันก็ขับรถขึ้นไปบ่ได้ เนาะ อยากได้ให้มันขับรถขึ้นไปได้ ไม่เป็นไรหรอก
เข้าใจ เข้าใจ ไปพุ้นโค้งพุ้นก็ลงมาพี้ได้ ขึ้นนี่โค้งลงพุ้นได้
ได้ ตาทำไว้
เวลาสมมุติอีทำอะไรเงี้ย มันขับรถขึ้นไป ขึ้นไปปุ๊บถอยลงได้นะ
เออ ไปได้
ถ้าไม่ไปดูนะ ปั๊มบ่เนี่ยเล็ก บ่ปั๊มมันเนาะ ไว้
บ่ต้อง บ่ต้อง
บ่ต้องปั๊มหรอก
แล้วอยากให้มันขับรถเข้าไปแล้วก็ถอยลงได้สบายๆ นะ เวลาขนอะไรเข้าไปมันง่าย
บ่ มันเลี้ยว
บ่ต้องขน บ่ต้องใช้แรงงานคนนะ
เข้าใจ เข้าใจ โอ้ย
ขึ้นพุ้นเลี้ยวพี้ เออ เดี๋ยวตาทำให้ดู
จริงๆ ถ้า 6 เมตรมันห่างไปติ
บ่ บ่ห่างก็
บ่ห่างอ่ะ
บ่แม่น บ่แม่น 3 เมตร มันที่
3 เมตร
บ่ถี่ บ่ห่าง บ่ถี่บ่ห่างพอดี
มันเข้าบ่ได้เด้รถอะ
บ่ เฮาจ่งไว้หื้อนะ
ได้จัง
6 เมตรได้จ่งไว้ป่องหนึ่ง
รถนี่มัน 4 ศอกหนึ่งตา
จ่งนั้นป่องหนึ่ง
รถนี่มัน 4 ศอกหนึ่ง รถเนี่ย ปิกอัพเนี่ย 4 ศอกคนเดียว
4 ศอก
สาม
แต่มัน
6 ศอกนี่มันไปได้สบาย
แต่มันอีเลี้ยวบ่ได้เนี่ย 12 เมตรเนี่ยพอดี
มันอีเลี้ยวอะไรบ่ได้ไง
เอาไว้ป่องหนึ่ง ถ้าอยากพุ้นก็ไว้เป็นโดนนั่นป่องหนึ่ง
เออ โดนป่องหนึ่ง
เออ แบ่งไว้
ลงมาป่องพี้
แบ่งไว้ให้มันขึ้น ให้มันอ้อมมาได้นะ
จ่งไว้ 7 ศอก ไว้ไงป่องมันนะ ป่องรถนะ
เนี่ย
6 เมตรอะ ก็ 6 เมตรให้รถเข้าได้ ขึ้นไปได้ ขึ้นไปแล้วก็อ้อมลงมาได้นะ
เออ ก็ขึ้นไปพุ้น
ให้รถขึ้นไปแล้วอ้อมลงมานะ
สมมุติว่าอีป่องนี้ปลูกจากที่มา อีป่องที่ไม้วางอยู่นั่น จ่งไว้
เออ เออ เว้นไว้จักช่องเลย
ผักหวานอยู่ไหนนี่เก็บเป็น 10 ต้นพุ้นเล็ก
เออ เออ
หวานอะไรจังนะ หวานนะ
เออ เออ เก็บไว้
ถูกแล้ว
มันขึ้นเองมันเนาะเว้ย ทีเล็กนี่มีเป็นเก็บพอ 20 บ่ 20 กว่า
ว่า
หวานนะ
20 ไร่อะ
บ่ ผักหวาน
เออ นึกว่าที่นี่ 20 ไร่ก็ โอ้โห เงินหาย
โอ้ย มันเก็บ 50 ไร่นะ สองคนนะแบ่งกัน
ที่ 17 ไร่ของผมอยู่ในใบอะ น้อยเดียวแอดหนึ่งอะ ผู้ใดไปจับ แม่น้องเตอร์ไปจับให้ก็ 17 ไร่ อ้าว มันคือน้อยเดียวนึงวะนี่